สวัสดีค่ะมาพบกันที่ CAR STORY ให้รถเราเล่าเรื่องเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะคะ จะเป็น Toyota Vellfire นะคะ 2.5 ZG นะคะ Full Option คันนี้จะเป็นโมเดลปี 2019 นะคะ สีหายากนะคะ จะเป็นสี Dark Red Mica Metallic นะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟ โปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำอัตโนมัติค่ะมาพร้อมกับยางขอบ 18 นะคะของ Toyota นะคะ ยางของโยโกฮาม่านะคะ Blue Earth นะคะ GT AE 51ค่ะ รอบๆตัวรถก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสีเฉพาะนะคะที่หายากใครที่ตามหาอยู่นะคะ สามารถเข้ามาชมรถของเราได้ที่ CAR STORY ได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รถของเรารับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ อยากเข้ามาชม อยากลองเข้ามาขับ สามารถเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ร้านของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ เวลาตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในตัวรถว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในของเจ้า Vellfire คันนี้นะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนสำหรับมือจับนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ทั้งหมดเลยนะรถคันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะ ซ้ายและขวาและฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังพรีเมียม Nappa หูมิกกี้เมาส์นะคะ หลังคาซันรูฟนะคะ มาพร้อมกับไฟ ambient light lounge mode ที่สามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีได้ถึง 16 เฉดสีค่ะ แล้วก็จอกลางขนาดใหญ่นะคะ ภายในก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในของห้องคนขับดีกว่าค่ะว่าออปชันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะค่ะและในขณะนี้นะคะ เราก็อยู่ด้านในของเจ้า Vellfire คันนี้แล้วนะคะออปชันด้านในนะคะเริ่มจากตรงนี้ด้วยกันค่ะตากล้อง จะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็จะมีไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบพวงมาลัยอุ่นนะคะ แล้วก็จะมีแผงควบคุมกระจกนะคะ เป็น Windows Moon Roof Lock นะคะ อยู่ฝั่งขวามือของคนขับ รถคันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์น้อยมากค่ะ รถปี 19 เลขไมล์เพียงแค่ 29,000 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับจอขนาด 9 นิ้วเลยนะ แล้วก็ด้านหน้าคอนโซลนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางตกแต่งด้วยลายไม้ Black Bird Eye นะคะ เพิ่มความหรูหรา แล้วก็มีปุ่มเบาะปรับลมเย็นร้อนนะคะ กระจกนะคะเป็นแบบ Inner Mirror นะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแผงควบคุมประตูนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่คนขับ แล้วก็มีหลังคาซันรูฟให้อีก 1 จุดนะคะสำหรับห้องคนขับ ออปชันด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นออปชันเต็มมากเลยนะคะสำหรับปี 2019 เดี๋ยวเราให้ตากล้องไป pan รอบๆตัวรถอีกรอบหนึ่งดีกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมคะสำหรับ Toyota Vellfire ZG ปี 2019 คันนี้นะคะ เป็นสีหายากนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดนะคะ สามารถ walk in เข้ามาหาเราได้ที่ CAR STORY ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ตรงถนนประดิษฐ์มนูธรรมติดอยู่กับคริสตัลเอกมัยรามอินทราค่ะ หรือสามารถติดต่อเรามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ